สวัสดีครับผมสวัสดี ช่องโดโดซิ่ง วิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ นี่อยู่กับ คุณยายบัวนานะครับผม คุณยายบัวนานะครับ เพราะว่าคุณยาย อายุเยอะแล้วนะครับผมเวลาการนอน การนอนของเขาจะลำบากนะครับ ก็ต้อง เอาดินมาช่วย ให้เขาได้นอน หลับ สบายนะครับผม นี่ท่านใจบุญท่านหนึ่ง สั่งดินให้นะครับ หนึ่งคันรถนะครับ ให้ ยายบัวนาของเรา บ่เก็บบ่เจ็บ บ่เก็บรักมันก่อนบ่ ฮะ
ทำเลยไม่เป็นไรหรอกทำไปเลยไม่เป็นไร
เออ
อ๋อ อ๋อ
กลัวแล้วครับกลัวรถไม่เอาออกบ่
นะ
ไม่เอาช้างบอกบ่
ออกดิ
เออ
อย่ารถดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จอดจอดจอด ดับรถก่อนดับรถก่อน อ่ะ พอแล้วดับรถก่อนเดี๋ยวใช่ตื่น ครับผม คุณยายบัวนานะครับ เวลาจะนอนก็ลำบาก เก็บเก็บออกเลยเออ มันนอนนานไหมนี่
ฮะ
มันนอนนานไหมเห็น
นานอยู่
ไม่นะ กินน้ำก่อนบ่ เออกินน้ำก่อน
ฮะ แน่แล้ว
<laughs> ตื่นรถนะครับผม ตื่นรถต้องดับดับรถก่อนดับเสียงรถ
เห็นรถแล้วย่าน
นี่นะ
รถอยู่ใกล้ไม่กินหรอก ค่อยลากต่อสายมัน
พญาล้านยังไปตัดหญ้านะครับผม
ฮะ
ยังไปหาอาหาร อันนี้ลูกเขยเทวดา รออยู่ ฮะ ลูกเขยไอ้ลูกเขยเทวดารออยู่ ผมไว้นี่ก่อนบ่
เดี๋ยว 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 มา มา
นิสัยดีมากเลยนะครับใครก็เข้าได้จับได้สบาย นะครับ ดู ดูแก้มของเขานะครับปองเลย แก้มปอง คุณยาย <laughs> คุณยายบัวนา แก้มปองเลยนะครับ อ้วนสมบูรณ์แล้วก็ผมก็ยาวมากเลยนะครับผม นี่เพราะว่าบ่งบอกการ อ้วนสมบูรณ์ของเขานะครับเพราะว่าควานของเขาเลี้ยงดีเจ้าของเลี้ยงดีนะครับ แต่ว่าลูกเขยไม่ได้เรื่องเลยครับ นอนเพิ่งตื่นไปปลุกมาเมื่อกี้
ไปเลยพี่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็คือจะจะลง จะลง ไอ้ดินให้ยายบัวนานะครับให้นอนให้เขาได้นอนเต็มที่ ให้เขาได้นอนสบาย
พี่ ไอ้โน่แล้วโซ่ล่ะ ฮะ
เอา ก็
ไม่จะไหน
ไม่รู้หรอกครับ ช้าง คุณทำแบบไหนคุณคุณเทตรงไหน เทเทเท
โซ่เนี่ยไม่จะไหนวะ
โซดีไม่เป็นไรหรอกดึงมาอย่างนี้ เออแต่จะเทตรงไหน
มันจะมาทับตัวนี้บ่
ฮะ
มันจะไม่ทับตัวหมุนดิ
ผมว่าเทตรงนี้บ่นี่ เทมุมนี้
ไม่รู้กันเลยลูกพี่เอาเลยเต็มที่เลยเจ้าของไม่อยู่จัดเลยแหละ
หรือรอเขาก่อน
โอ้เขา
ฮะ
ฮะ มันนู่นเหรอ
นี่ฝั่งนี้นี่ เออนี่ มาฝั่งนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวช้างเขาก็จะเคลียร์เอา ขนน บอกเขาแล้วเมื่อวานเขาไปตัดนี่ พอพอ อันนี้เป็นดินทรายนะครับผม ดินทราย อืม โอเค ดินทรายนุ่มๆสบายเลยนะครับ พอแล้วครับ ขอบคุณมากครับ เสร็จแล้วครับผม <coughs> คุณยายบัวนา เดี๋ยว มาดูตอนเย็นนะครับตอนเขา เล่นน้ำโอ้ตอนเขาเล่นดิน ตอนเขา นอนนะครับว่าคุณยายจะเล่นดิน แบบไหน ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะ มา มาดูนะครับ วันนี้ก็สั่งให้เขาคันหนึ่ง ก่อนนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ <laughs> ค่อยว่ากันนะครับ ถ้าไม่พอยังไง นะครับ วันนี้แค่คุณยายนอน สบายนะครับคุณยายบัวนาให้นอนสบายนอนหลับ แล้วก็เวลา ช้าง มีอายุเยอะนะครับเวลาการลุก การนอนการลุกของเขาจะลำบากนะครับเวลาเขาทิ้งตัวลง เขาจะลำบาก นี่นะครับอันนี้เขาคือเขายังตื่นรถนะครับผม คุณยายบัวนาของเรา อ่าอ้วนอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับเพราะว่า พ่อใหญ่ร้านเจ้าของเขาเลี้ยงดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ที่นี่คือ อาหารการกิน อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ มีอาหารให้เขากินเพราะว่าช้าง คุณยายบัวนาเขาจะ คือจะ กินอาหาร ไอกินอาหารแข็งไม่ได้นะครับผมต้องหาเกี่ยวหญ้าแบบอ่อนๆเขียวๆอ่อนๆนะครับให้เขากินนะครับ ช้างแก่กินหญ้าอ่อนนะครับผม เพราะว่าเขาค่อนข้างที่ฟันเขาไม่มีนะครับ ไม่มีมีมีไม่ครบนะครับ ไม่รู้เหลือกี่ซีกนะครับ เวลาเขากินอาหารเขาก็ต้อง กินลำบาก แล้วก็ ต้องดูแลเอาใจใส่ ดีด้วยนะครับผมให้ดีด้วยนะครับเพราะว่า พังบัวนา ของเรา นะครับคุณยายบัวนา อันนี้ก็คือจะได้ดิน ดิน จะได้ ดินใหม่ให้เขานอนสบายๆนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้ก็คือดินใหม่ของเขานะครับ หนึ่งคันรถนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เมตตา สั่งดินให้น้องบัวดานะครับ โอ้คุณยายบัวนา นะครับ นี่ก็คือที่นอนของเขาเขาจะนอนอยู่หน้าบ้านนะครับต้องเฝ้า ดูเขา อันนี้ก็คือ อาหารการกินของเขานี่ก็คือ เหลือมากเลยครับกินแต่ กินส่วนน้อยนะครับเหลือเยอะ ถ้าเป็นช้างวัยรุ่นช้างหนุ่มก็จะกินหมดเลยนะครับผม อันนี้เจ้าของก็ต้องดูแลเอาใจใส่อย่างดีเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจได้นะครับผมสวัสดีครับ